สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาทดสอบ ใช้งานจริงนะผม ขวาน Camping ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อ คลิปก่อนๆนะผม เริ่มที่ตัวนี้เป็นกิ่งไม้แดงสดนะผม ที่เพิ่งตัดแต่งกิ่งลงมาเมื่อสักอาทิตย์ก่อนนะผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ไม้แดงสดนะผม ความโตก็น่าจะราวๆสัก ตัวนี้น่าจะ 2 นิ้วได้ครับผมเส้นขวาศูนย์กลาง ลองเลยนะผม ขาด ใช้เวลาไม่นานนะผม เดี๋ยวเราจะสับอีกสักท่อนสองท่อนนะผม สำหรับ ตัวนี้ก็จะโตกว่าท่อนตรงนี้นะครับผมเพราะมันเป็นตรงโคนนะผม โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยครับผม ก็ใช้เวลาไม่นานนะผม อีกสักท่อนนะผม โอเคเลย ต่อไปก็จะลองมาตัดไม้ไผ่นะครับผมเกือบแห้งสนิทนะผมตัวนี้ ที่ผมเคยตัดทิ้งไว้เมื่อประมาณหลายเดือนมาก่อนนะผม โอเคครับผมผมจะตัดบริเวณตรงใกล้ๆข้อเลยนะผมที่จะไม่มีความแข็งมากๆครับผม เอาลองดูครับผม โอ้ แข็งมากครับผม เดี๋ยวเรามาผ่าไม้ลองดูนะผม ไม่ถนัด ผ่าไม้ก็ง่ายๆนะผม เพราะขวานนี่มันผมว่าน่าจะ ผ่าไม้นี่น่าจะดีกว่ามีดอยู่นะครับผมเพราะว่ามันจะ ฉีกออกง่ายนะผม เพราะขวานมันจะหนานะผม ไม่มีปัญหานะผม เดี๋ยวลองผ่าไม้ไผ่นะ ทีเดียวเลยโอ้หมดเต็มแล้ว ทีเดียวนะผมสับทีเดียวนะผม แบะออกทันทีเลยผม ต่อไปลองถากลองเหลาดูนะผม ทำเป็นหมุด ตอกเสาเต้นอะไรแบบนี้นะผม ถากก็ได้ไม่มีปัญหานะผม ผ่าง่ายมากเลยผม เดี๋ยวลองทำเป็น ที่เชื้อฟืนนะผม เชื้อไฟ ไม้มันสั้นนะจับไม่ถนัดนะผม แต่ก็พอได้อยู่นะผม ก็ประมาณนี้นะผม สรุปนะผมหลังจากที่ทดสอบการตัดไม้ไปหลายท่อนนะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นไม้แดงแล้วก็เป็นไม้ไผ่ตรงบริเวณ ข้อต่อตรงตานะผม ผลปรากฏว่านะผม คมมีดนะผมคมขวานของเรานะผม ก็ยังมีสภาพเหมือนเดิมเลยนะผม ไม่บิ่นนะผมไม่บิดไม่งอนะผม เอามือลูบอย่างนี้มันก็ไม่ติดไม่สะดุดอะไรนะผม ก็ถือว่าผ่านเลยนะผมไม่เหมือนครั้งก่อนที่ว่าผมทดลองดูผมสับจับดูมันจะเป็น เหมือนสะดุดอะไรใหญ่สักอย่างนะผมแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่คมที่โรงงานนะผมตรงนี้ผมมารับคมใหม่ และมาผ่ามันก็ไม่มีอะไรนะผมไม่เกิดขึ้นนะผม หลังจากที่ตัดไม้ตัดอะไรเสร็จ ก็ถือว่าผ่านเลยนะผมคมดีเลยนะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ